เย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้แพนเค้กอยู่ที่บรูเกอร์ค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้แพนเค้กจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูวิวที่สวยที่สุดที่นี่ค่ะ เมืองแห่งมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงใหลนะคะของเมืองบรูเกอร์ที่หอคอยด้านบนนู้นค่ะ และตอนนี้แพนเค้กได้ ticket มาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าขึ้นบันไดมากกว่า สามร้อย กว่าขั้นบันไดค่ะเพื่อนๆนะคะ เดินขาลากกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วดูชุดแพนนะคะ โอ้โห กระโปรงยาวมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูวิวข้างบนกันค่ะเพื่อนๆค่ะไปค่ะ ลุยค่ะ เย้ เอาเลยค่ะ ก่อนขึ้นไปด้านบนก็ขอถ่ายรูปนิดนึง อื้อหือ และนี่คือเครื่องสแกน ticket ค่ะเพื่อนๆค่ะ และอีกหนึ่งช่องนี่คือช่องจำหน่าย ticket สำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ อุ๊ยตายละ และแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น นี่คือบันไดค่ะ เส้นทางในการขึ้นไปด้านบนค่ะ บันไดมีถึง สามร้อยหกสิบหก ขั้นบันได แล้ววันนี้แพนเค้กใส่รองเท้าบูทส้นสูงเพื่อนๆคิดดู กระโปรงก็ลากยาว แต่เพื่อความฟินของเพื่อนๆที่จะได้เห็นวิวด้านบนไปพร้อมๆกับแพน แพนก็จะมีความมุ่งมั่นมานะอุตสาหะความเพียรพยายามกับเพื่อนๆค่ะ อ่ะขึ้นไปอ่ะ และแล้วเราก็ขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ ประวัติศาสตร์และก็ประวัติการทำงาน ประวัติการก่อตั้ง ประวัติการก่อสร้างของหอนาฬิกาที่นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นระฆังไหมคะ นี่แหละนะคะ เสียงระฆังที่เพื่อนๆจะได้ยินกันทุกครั้งทุกชั่วโมงค่ะ และแล้วนะคะเราก็เห็นระฆังใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มตรงนี้ โอ้ กว่าจะเดินขึ้นมาตรงนี้เหนื่อยหอบมากเพื่อนๆค่ะ หายใจก็ไม่ออกต้องใส่แมสเดิน แล้วบันไดก็ชันชัน พยายามค่ะเพื่อนๆค่ะ อามุ่งมั่นมานะอุตสาหะเพียรพยายามมากค่ะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเพื่อความฟินของท่านผู้ชมและเพื่อนๆ เอาเลยค่ะ แล้วแล้วนะคะเราก็มาถึงนะคะ อุ๊ยตายละชั้นนี้เป็นชั้นที่เขาจะให้นักท่องเที่ยวได้เห็นกลไกการทำงานของนาฬิกา มัน Amazing มากเพื่อนๆ ครั้งแรกเลยนะคะที่แพนเค้กขึ้นมา แพนเค้กมาบรูเกอร์ประมาณ หก ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ประสบความสำเร็จที่สุดที่ได้เห็นกลไกการทำงานของนาฬิกาหรือว่าหอระฆังที่นี่ และที่เพื่อนๆเห็นหน้าจอ วี ที อาร์ เมื่อสักครู่นั่นคือการเล่นดนตรีที่เขาใช้ระฆังค่ะ แล้วก็ใช้คนในการเหยียบ เอ่อมันจะเป็นเครื่องนะคะทำเป็นดนตรีค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะแพนเค้กก็อธิบายไม่ถูก ก็ให้เห็นตาม วี ที อาร์ ที่เห็นนะคะเพื่อนๆค่ะ อืมเอาล่ะขึ้นไปอีกค่ะ ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกค่ะเพื่อนๆยังไม่หมดค่ะ ใกล้เลยค่ะ ใกล้จะถึง สามร้อยหกสิบหก ขั้นบันไดแล้วแล้วเราก็ถึงค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เราอยู่ชั้นบนสุดแล้วค่ะ ที่หอคอยแห่งนี้นะคะที่นี่คือหอระฆังและก็หอนาฬิกาที่ใหญ่นะคะ ในเมืองบรูเกอร์ถือว่าถึงจุด peak ที่สุดแล้ว เดินขึ้นมา สามร้อย กว่าขั้นบันไดค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแพนเค้กจะโชว์วิวเราให้เพื่อนเห็นเลยนะคะ อากาศ fresh มากค่ะเพื่อนๆลมเย็นมาก เดี๋ยวไปดูวิวด้านบนตรงนี้กันค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปเลยค่ะ
ว้าววิวบรรยากาศช่าง สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะเรียกได้ว่านอกจากสูดออกซิเจนเข้าโพรงจมูกทะลุถึงปอดชั้นในแล้วยังไม่พอ ยังได้เห็นวิวและก็บรรยากาศที่ดีแบบนี้ เพื่อนๆจะได้เห็นวิวรอบๆเมืองบรูเกอร์ค่ะ นะคะเรียกได้ว่าคุ้มไหมที่ขึ้นมาอ่ะก็คุ้มค่ะให้เพื่อนๆได้เห็นวิวตามนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือความสำเร็จนะคะอีกหนึ่งนะคะกิจกรรมกับเพื่อนๆค่ะ และแล้วทางเดินลงเพื่อนๆย้ำนะคะแคบมากแล้วก็เป็นเกลียวชันมากค่ะเพื่อนๆค่ะขึ้นกับลงเส้นทางเดียวกันนะคนที่เดินสวนเราเราก็ต้องหยุดให้เขาเดินสวนค่ะเพื่อนๆค่ะ
และแล้วเราก็มาอยู่ด้านล่างกันแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือบรรยากาศอีกหนึ่งเส้นทางในการเดินชมเมืองบรูเกอร์เมืองแห่งมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงใหลและก็รายล้อมไปด้วยร้านช็อกโกแลต ร้านวาฟเฟิลและก็ร้านขนมหวานต่างๆนานาค่ะเพื่อนๆค่ะ อุ้ยตายละสุนัขตัวย้อยๆและดูเชื่องเชียร์ที่นี่เขามีร้านช็อกโกแลตนะคะมากกว่า สี่สิบ ร้านค้าที่เขาผลิตด้วย homemade ค่ะเพื่อนๆค่ะ และที่สำคัญนะคะย้ำไว้เลยว่าบรรยากาศที่ชิลแบบนี้นะคะและที่สำคัญนักท่องเที่ยวค่ะเพื่อนๆสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเขาจะมานั่งจิบกาแฟดื่มด่ำกับบรรยากาศ slow life ของเมืองนี้ และที่สำคัญเพื่อนๆเห็นตึกใหญ่ๆตรงโน้นไหมคะ Oh my god มันตระการตาสง่างามมากค่ะ นี่คือศาลาว่าการของเมืองบรูเกอร์ค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่ขึ้นชื่อเลื่องลือว่าสวยสดงดงามตระการตาจริงๆ นี่แหละนะคะ Welcome to Brugge หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแพนเค้กเรียกชื่อเมืองนี้ว่าบรูเกอร์จริงๆ แล้วภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าบรูคแต่ว่าภาษาดัตช์เขาเรียกว่าบรูคค่ะเพื่อนๆค่ะ อธิบายให้ฟังเข้าใจตรงกันนะคะ และแล้วเราก็เดินมาเจอเพลงคลาสสิกดั้งเดิม ถือว่าเป็นโอกาสที่โชคดีมากๆค่ะ ที่เราได้ยินและก็ได้ฟังตรงนี้ เพราะว่าไม่ได้มีกันทุกวันนะคะ ถือว่าเป็นวันพิเศษพิเศษของแพรเลยค่ะ ขอถ่ายรูปนิดหนึ่งไหนๆก็มาละ นะคะอีกนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่าที่สำคัญนะคะประติมากรรมลายฉลุและก็ประติมากรรมสไตล์กอธิกของเขาตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าควรที่จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกค่ะเพื่อนๆเนาะ นึกว่าโฆษณาน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่าแชมพูดีดูพริ้วไปหมด โฆษณาเขาได้นะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มขวนเข้าปะเนาะโมเมนเนียส เอาละค่ะนะคะเราเดินมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ นี่คืออีกจุดพีคอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันเลยก็ที่สำคัญนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะคะนักท่องเที่ยวนั่งเรือชมวิวบรรยากาศล้อมรอบของเมืองบรูเคอร์ของเราตรงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่า เป็นกิจกรรมที่นิยมนิยมนะคะเรือทุกลำเต็มกันหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาเลยค่ะและแล้วแพนเค้กก็เดินมาจนถึงร้านนี้ค่ะนี่คือร้าน ดี ทู ค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่เห็นเห็นอยู่นะคะนี่คือแหล่งรวมเบียร์ทั่วโลกค่ะเพื่อนๆค่ะและที่สำคัญมากกว่านั้น เบลเยียมขึ้นชื่อในเรื่องของเบียร์ Land of Beer ดังนั้นแล้วที่นี่นะคะจะมีเบียร์มากกว่า สองพัน ชนิดให้เพื่อนๆได้ดื่มด่ำแล้วก็ชิมรสชาติเบียร์กันแบบจุใจ ใครที่เป็นคอเบียร์ไม่ควรพลาดแน่นอน ดื่มไปเลยค่ะเต็มที่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ควรมานะคะคอเบียร์แพนเค้กบอกไว้ก่อนเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะแพนเค้กอยู่ที่ร้าน ทู บี ค่ะแหล่งรวมเบียร์มากกว่า มากกว่า สองพัน ชนิดนะคะที่นี่ค่ะร้านนี้นะคะบรรยากาศเขาดีมากค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะนี่แพนเค้กนั่งแบบติด ริมแม่น้ำนะคะเรือก็จะมีขับผ่านบรรยากาศคือชิลมากนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวบรูเกอร์นี่ต้องมาร้านนี้เช็คอินเลยนะคะเพื่อนๆแพนเค้ก recommend ค่ะกับ ทู บี นะคะเขาบอกว่ามีเบียร์มากกว่าพันกว่าเกือบ สองพัน รายการนะคะให้เพื่อนๆได้แบบชิมกันนะเพื่อนๆค่ะมันเลิศจริงๆค่ะนะเรือผ่านด้านหลังแพนเค้ก เห็นไหมคะ โอ้โหเรือขับผ่านค่ะ นั่นนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะคือบรรยากาศนะคะของที่นี่บรูเกอร์เมืองแห่งมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงใหลความโรแมนติกของเมืองนี้ยังมีอีกหลายอย่างที่น่าสนใจค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะเย้
เอาเลยค่ะแล้วเราก็จะเห็นบรรยากาศแบบชิลๆนั่งจิบเครื่องดื่มไปแล้วก็จะเห็นบรรยากาศนะคะริมคลองที่มีนักท่องเที่ยวล่องเรือแล่นผ่านบรรยากาศดูชิลๆจิบเบียร์จิบเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วเราก็มาหาอาหารทานกันค่ะเพราะว่าหิวแล้วนะคะ Dinner time ได้เวลาแล้วค่ะเดี๋ยวไปหาร้านรับประทานอาหารกันค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้โหนี่คืออีกหนึ่งเส้นทางใจกลางเมือง city ของบรูคค่ะค่ะเพื่อนๆค่ะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเนาะผู้คนเดินชิลสบายๆนักท่องเที่ยวเดินรับลมแสงแดดกันแบบสบายๆนี่แหละคือเมืองแห่งวิถีชีวิต slow life และประติมากรรมอารยธรรมวัฒนธรรมมรดกโลกต่างๆนานาครบมากค่ะเมืองนี้เนาะเพื่อนๆเนาะว่ามาชอบกันไหมคะเดี๋ยวไปกินอาหารเย็นกันค่ะ
I got tons of soul, I'm a true collectible. Famous, so, so famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll. I got tons of soul, I'm a true collectible. Famous, so, so famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll. I got change to throw, I don't care about no gold. Better, so much better, flipping incredible. Yeah, top of the world. Top of the world. Yeah, top of the world. Top of the world. Yeah, top of the world. When I hear him come like my fuse and then ba-bum. Later, see you later, I'm about to blow this up. You can sing my song if you want, I know you want it. It's always kinda funny, yeah, cause you I know I'm a superstar on the sky to lead you on. Haters gonna hate, it's a proof of how they love. They can bring me down, nah, nah, nah. They are jealous of me and my umbrella, yeah, they love me so. This is me, I'm so royal, and you.
เราได้เมนู starter มานะคะ เขาให้เรามาชิมนะคะ อยู่ร้านอาหารที่แบบสุดยอดเลย นี่คือหอยอบชีสนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ลองเป็นแผ่นแรกอืมอืม ชิมได้อ่ะอืมชอบ อืม อร่อยมาก
และนอกจากรับประทานอาหารเย็นแล้วนะคะ เราก็มานั่งจิบค็อกเทล เปลี่ยนชุดเนดหนึ่งเพื่อความเก๋ นะคะ รับกับบรรยากาศแบบแจ๊สบาร์ที่โรงแรมนางวราที่เราพักค่ะเพื่อนๆค่ะ Enjoy your life มากๆ และที่สำคัญ bartender บริการดีดี confirm ค่ะ เอาละค่ะ และนี่คือบรรยากาศคริสต์มาสปีที่แล้วแพนเค้กเก็บมาฝากนะคะกับปี สองพันยี่สิบ เป็นงานคริสต์มาสของเมืองบรูคที่เขาโชว์ lighting ล้อมรอบเมืองค่ะ ตระการตามากเพื่อนๆค่ะ ตามภาพตามวิดีโอที่เห็นเลยค่ะ คือแบบสวยมากนะคะ ถ้าใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวเบลเยียมแล้วเลยก็ต้องมาช่วงคริสต์มาสด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เมืองบรูเกอร์นี่ถือว่าเป็นเมืองที่เขาเนรมิตเมืองให้เต็มไปด้วยแสงสีที่งดงามตระการตาที่หาชมได้ยากมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศปีที่แล้วแพนเค้กเก็บมาฝากค่ะเพื่อนๆค่ะ ถูกใจกันไหมคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Pan's Way ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้แพนได้รังสรรค์งานท่องเที่ยวเบลเยียมและประเทศที่แพนเค้กไปให้เพื่อนๆได้มาชมกันเนาะ แสงสีของเขานี่คือว่าสุดๆแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่นี่ของเมืองบรูเกอร์ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือต้นไม้เนี่ยค่ะ แต่ว่าเขาประดับด้วยไฟค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆค่ะ ได้เห็นแบบ ถ้าได้มาสัมผัสสถานที่จริงๆ เพื่อนๆจะแบบ Oh my god oh wow มันเลิศจริงๆค่ะ เก็บภาพด้วยสายตาบันทึกด้วยความทรงจำ เมืองแห่งอารยธรรม ประติมากรรม วัฒนธรรม แห่งมรดกโลก บรูเกอร์